การรักษาศีลห้า จากการปฏิบัติและสัมผัสด้วยประสบการณ์ของตนเองนะ การรักษาศีล ไม่ต้องไปขอสมาทานที่ไหน ให้ยุ่งยากหรอก ธรรมะเป็นของกลาง ถ้าทราบว่าศีลห้ามีอะไรบ้างก็ตั้งใจปฏิบัติ รักษาให้ดี ก็จะเป็นผู้มีศีล ศีลห้าก็มี ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ละเอียดลงไปก็ห้ามไม่ให้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น หมายถึงห้ามฆ่า ห้ามเบียดเบียนรังแกตนเอง ผู้อื่นและสัตว์อื่น การกระทำด้วยเจตนา เป็นการผิดศีลอย่างหยาบ คือผิดศีลอย่างร้ายแรง การกระทำโดยไม่ได้เจตนา เป็นการผิดศีลอย่างละเอียด สามารถแสดงอาบัติ คือขออโหสิกรรมได้ โดยการยกมือสาธุ ขออโหสิกรรม ให้ข้าพเจ้าที่เผลอกระทำลงไป โดยไม่ได้เจตนาตั้งใจ ครั้งต่อไปจะพยายามไม่ให้เกิดขึ้นอีก ขอให้ท่านจงไปเกิดในภพภูมิที่ดีที่ดีเถิด แค่นี้ก็พอ ไม่ต้องไปกังวลหรือติดใจอีก เช่นเวลาเราเดินไป เกิดเหยียบหอยตายอย่างเงี้ย เราไม่ได้เจตนา เราก็ต้องขออโหสิกรรมเอา ศีลนั้นก็จะตกไป แต่การรักษาศีลที่เป็นเรื่องเจตนาหรือไม่ได้เจตนา ก็ยังเป็นศีลที่พระอริยเจ้ายังไม่พอใจอยู่ดี เป็นศีลที่ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงอริยบุคคลได้ ตั้งแต่ขั้นโสดาบันบุคคลขึ้นไป ถ้าจะเป็นศีลที่จะเข้าสู่ อริยบุคคลได้ ตั้งแต่โสดาบันบุคคลขึ้นไป จะ ต้องเป็นศีลที่บริสุทธิ์ด้วยใจ หรือเป็นอธิศีล คือไม่คิด จะฆ่าสัตว์ ไม่คิดจะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น แม้แต่คิดออกมาก็ผิดศีลอริยะแล้ว แก้ได้อย่างไรถ้าไม่คิด คิดออกมาแล้ว ก็ยกมือสาธุขออโหสิกรรมกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เสีย ครั้งต่อไปจะแก้ตัวให้ดีขึ้น นี่คือการรักษาศีลที่บริสุทธิ์ แม้ตนเองก็ไม่สามารถตำหนิตนเองได้เกี่ยวกับเรื่องของศีล อริยศีลนี้เป็นศีลที่รักษาด้วยใจ ใจสงบหรือจิตสงบ ไม่คิดฟุ้งซ่าน ในสิ่งใดแล้ว ศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์หมด ดังนั้นจึงทำให้จิตสงบระงับไม่ฟุ้งซ่านตลอดเวลา ศีลถึงจะบริสุทธิ์และสามารถที่จะพร้อมเข้าสู่กระแสของโสดาบันบุคคลได้ เราจะเห็นว่ามรรคแปดมีอยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มของศีล กลุ่มของสมาธิ และกลุ่มของปัญญา กลุ่มของศีลและสมาธินี้รวมกันเป็นสมถกรรมฐาน คือภาวนาให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วศีลกับสมาธิมารวมอยู่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องศีลเลยนะ ถ้าทำสมถกรรมฐานภาวนาให้จิตสงบ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็คือการพิจารณาธรรม เราไม่ต้องไปคำนึงศีลแต่ละข้อละข้อให้มันยุ่งยาก เพียงแต่เราทำจิตให้สงบ ศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์ เพราะว่าเรารักษาที่ใจ มีหิริโอตตัปปะ มีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาปสอง ห้ามลักทรัพย์ หรือหยิบเอาของคนอื่น โดยเขาไม่ได้ให้หรือให้ด้วยความไม่เต็มใจ ก็จะพิจารณาเหมือนกันกับข้อหนึ่ง ที่เป็นเจตนาไม่เจตนา หรืออธิศีลที่เป็นศีลของพระอริยเจ้าพอใจ สาม ห้ามประพฤติผิดในกาม หรือประพฤติผิดลูกเมียคนอื่นโดยเจตนา หรือคิดผิดทางใจ เช่น ร่วมหลับนอนกับสามีหรือภรรยาตัวเองอยู่ แต่ใจคิดไปหาคนหล่อๆสวยๆโน่น และละเอียดลงไปเป็นอธิศีลเลย คือไม่มีแม้แต่คิดเลย การแก้ไขก็ทำเช่นเดียวกับข้อหนึ่ง สี่ ห้ามพูดเท็จหรือพูดโกหกหลอกลวงให้เขาเชื่อถือ จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา หรือใจคิดอยาก จะทำก็ตามให้พิจารณาตามข้อหนึ่ง ห้า ห้ามดื่มสุราหรือของมึนเมาทุกชนิด โดยเจตนาไม่เจตนาหรือแม้แต่คิดเหล่านี้ก็ผิดศีลแล้ว การรักษาศีลที่จะให้บริสุทธิ์จริงๆต้องอาศัยชีวิตเข้าแลกเลย พอเรารักษาได้แล้ว ต่อไปก็ไม่ได้บังคับตนเองอีกเลย อยู่แบบสบายๆจิตใจก็ไม่ได้คิด ที่จะไปผิดศีลข้อใดเลย เป็นไปตามอัธยาศัยปกติธรรมดา อย่าลืมนะศีลมีสามขั้น คือ ขั้นเจตนาไม่เจตนา ไม่คิดเพราะจิตสงบไม่คิดฟุ้งซ่านถ้าคิดก็ผิดศีลแล้วจะพูดถึงมรรคแปด มีอยู่แปดข้อ ย่อลงมาสามกลุ่มคือศีล สมาธิและปัญญา ทั้งสามกลุ่มนี้ ย่อลงมาอีก ได้สองกลุ่มคือสมถะ และวิปัสสนา สมถะคือทำสมาธิจิตสงบเมื่อจิตสงบจิตก็ไม่ไปคิดทำร้ายใคร ศีลก็บริสุทธิ์ด้วยในตัว ผลของสมถะทำให้เกิดสติ ผลของวิปัสสนาทำให้เกิดปัญญา ดังนั้นผู้ใดมาเดินมรรคแปด แล้วจะมีสติและปัญญา เอาไปห้ามจิตไม่ให้ทำชั่ว และอบรมสั่งสอนจิตของตนเองไม่ให้หลงตามอวิชชา ผู้ไม่เดินตามมรรคแปดจึงไม่มีสติและปัญญาอริยะ มีเพียงสติและปัญญาแบบโลกโลกหรือโลกียะเท่านั้น ศีลที่พระอริยะเจ้าพอใจเป็นศีลวิสุทธิ์ หรืออธิศีล ศีลที่รักษาด้วยใจ เป็นไปตามอัธยาศัย แม้แต่คิดก็ผิดศีลแล้ว ดังนั้นจึงทำให้ใจให้สงบตลอดเวลา เมื่อใจสงบศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์แล้ว ไม่ใช่เจตนารักษาเป็นข้อๆไป ซึ่งเป็นศีลพุทธปรมาสคือการรักษาศีลไม่จริงจัง ศีลวิสุทธิ์หรือศีลที่พระอริยเจ้าพอใจ เป็นศีลที่รวมกับสมาธิและปัญญา เป็นหนึ่งเดียว เป็นมรรคสมังคี จิตตกกระแสเกิดญาณทัศนะอย่างทราบ ด้วยภาวนามยปัญญากำจัดความหลงผิด จิตบรรลุเข้าสู่กระแสของพระอริยะได้เป็นขั้นๆไป ตั้งแต่โสดาบันบุคคล สกิทาคามีอนาคามีและพระอรหันต์ ดังนั้นทุกคนต้องทำจิตตนเองให้ พบกับความสงบไม่ฟุ้งซ่านให้ได้ ศีลจึงจะเป็นอธิศีล ถึงจะมีโอกาสเข้าสู่กระแสของพระอริยะได้ นะให้ทุกคนได้จำไว้ ปฏิบัติให้ได้ มีหิริโอตตัปปะ มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ทำจิตให้สงบ ศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์หมดไม่ต้องไปขอที่วัดวาอารามที่ไหนหรอกศีลนั่น ขอแล้วขออีกก็เป็นเสียงพูดคำพูดเฉยๆ รู้แล้วว่ามันมีกี่ข้อรักษาเอาเลย นะมันอยู่ที่ใจเรา นะ ไม่ต้องไปขอกับพระองค์ใดวัดไหนอย่างไรหรอกอยู่กับเรานี่ใจอยู่กับเรารักษาที่ใจ ศีลอยู่ที่ใจ นะให้พวกเราจำไว้ เอาละ ตั้งใจคุณตาจะให้พร ยะถาวาริวหาปูลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยธามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะ